สวัสดีว่าโย ยินดีต้อนรับทุกคนกลับสู่วริสราพาดีนะคะ ช่องเดียวที่จะพาแม่ๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ เข้าสู่วงการไลฟ์สดหรือการขายของออนไลน์ แบบไม่เคอะเขินแบบไม่เขินอาย หายไป 6 เดือนน่ะ คิดถึงไหมย่ะ <laughs> น้องเจี๊ยบกลับมาแล้วค่ะ แม่ค้าเพิ่มสินน้องจินคนว่ายย่อกลับมาอีกครั้งหนึ่งในรอบนี้นะคะ มาบอกข่าวดี มาบอกเรื่องราวดีๆ และ 6 เดือนที่หายไป ทุกคนจ๋าชีวิตได้ไปเรียนรู้อะไรมาเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องห่วงหลังจากนี้ไปเราจะมีทีเด็ดให้ทุกคนแน่นอน แต่ก่อนที่จะไปถึงทีเด็ดในคลิปต่างๆ วันนี้เจี๊ยบจะบอกว่ากลับมาครั้งนี้เจี๊ยบมีโปรเจกต์ดีๆ โปรเจกต์เลิศๆและสิ่งที่เราร่วมด้วยช่วยกันให้เกิดโปรเจกต์นี้นะคะ ก็คือการที่เจี๊ยบอะค่ะ มีโอกาสได้ไปนะคะ สร้างห้องเพราะเรียนรู้จึงแบ่งปันในห้องนั้นน่ะคือทุกคนมาจากคลิป YouTube นี่แหละ แล้วทุกคนก็ติดตามน้องเจี๊ยบไป เราเรียกว่า Line Official แล้วกันเนาะในกลุ่มนั้นนะคะ เราสร้างขึ้นมาประมาณ 6-7 เดือนแล้วค่ะ มีสมาชิกนะคะที่อยู่ในกลุ่มถึง 1,490 กว่าคนและไม่รู้ตอนนี้ไปถึง 1,500 หรือยังนะ กลุ่มนั้นทำอะไรบ้าง ในกลุ่มนะคะน้องเจี๊ยบก็จะมีการแชร์ การสอนโดยแบ่งปันความรู้ฟรีๆนะคะ แล้วก็มีพี่ๆอีกหลายคนนะคะ อยู่ในห้องนั้นช่วยกันแบ่งปันความรู้ ช่วยกันเอาประสบการณ์การขายมาแชร์ทั้งขายของออนไลน์ไลฟ์สด ขายของในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Lazada Shopee และทุกอย่างที่เป็นการขายออนไลน์ ในนั้นเราสอนกันเราแบ่งปันเราเป็นครอบครัวแห่งการให้ด้วยกัน ให้ความรู้แบบเต็มเปี่ยม เราเรียกห้องเพราะเรียนรู้จึงแบ่งปัน by วริศนะคะ และจากในห้องนั้นเอง เจี๊ยบพบว่าเชื่อไหมว่าในนั้นเนี่ยมีหลายๆ คนที่อยากขายของ แต่ยังไม่มีเงินทุน มีอีกหลายๆ คนที่อยากเป็นแม่ค้าออนไลน์ แต่ว่าโดนโกงโดนหลอกซื้อของไม่เป็นสั่งของแล้วได้ไม่ตรงปกอันนี้สำคัญมากนะคะ เจอเยอะมากทุกคนซื้อของไม่ตรงปกโอ้พี่เจี๊ยบคะหนูเจ๊งอยู่ประมาณแสนกว่าบาทเลยค่ะ เงินนั้นเป็นเงินของครอบครัวด้วย หนูเอาไปซื้องานจีนแล้วได้มาไม่ตรงปกนะคะ แล้วก็เจ๊งพี่เจี๊ยบหนูจะทำยังไงดีหนูไม่มีทุนต่อยอดแล้วทำให้เกิดความคิดหนึ่งของเจี๊ยบว่าเออจริงสินะ เจี๊ยบเองมีโอกาสนะคะทำให้มีผู้ผลิตหลายรายนะคะ หลายคนหลายท่านเนี่ยเข้ามาคุยกับน้องเจี๊ยบว่าเอ้ยน้องเจี๊ยบผมมีนะ พี่มีนะ ของอยู่ในสต็อกเยอะแยะเลย และยังขายไม่ได้ขายไม่หมด ทุกคนประสบปัญหาจากโควิด รวมถึงของกินของใช้เสื้อผ้าและทุกๆอย่างนะคะ เข้ามาเจอน้องเจี๊ยบแล้วกลายเป็นว่าอ้าวตายแล้วน้องเจี๊ยบมีโอกาสดีมากเลยจากช่อง YouTube ช่องนี้ทำให้รู้จักกับผู้ผลิต แล้วไปรู้จักกับพี่ๆนะคะ น้องๆของเราที่อยากสร้างรายได้ โดยการเป็นแม่ค้าออนไลน์แต่ไม่มีทุน เจี๊ยบคิดอย่างหนึ่งขึ้นมาได้ว่าโอ้เอาล่ะทุกคนอยากให้เจี๊ยบเอาของมาขายโอกาสดีๆแบบนี้เจี๊ยบจะไม่เก็บไว้คนเดียวค่ะเจี๊ยบจะแบ่งปันสิ่งดีๆที่เจี๊ยบได้รับนะคะจากพี่ๆที่เป็นผู้ผลิตจากพี่ๆที่มีของในมือนะคะมาสู่พี่ๆที่เป็นแม่ค้าอยากขายของอยากหารายได้พนักงานประจำแม่บ้านคนตกงานทุกคนมีโอกาสเข้ามาตรงนี้เราเรียกว่ากลุ่มปันกันขายค่ะชื่อโปรเจกต์ว่าปันกันขายปันกันขายเราจะมีเจี๊ยบเป็นตัวกลางในการไปหาของกลั่นกรองของดีของถูกของที่ผ่านผู้ผลิตโดยตรงไม่ผ่านแม่ค้าคนกลางของจากผู้ผลิตสู่แม่ค้าที่อยากเป็นแม่ค้าออนไลน์สายไลฟ์สดก็ได้สายโพสก็ได้สาย pre ก็ได้ได้หมดทุกสายเจี๊ยบจะช่วยเอาของและโอกาสดีๆตรงนี้มาแบ่งปันโปรเจกต์นี้ดีมากๆนะคะใครสนใจสามารถที่จะคลิกใต้ลิงก์เนาะเดี๋ยวเอาลิงก์มาปักให้เดี๋ยวเอาลิงก์มาแปะให้นะคะและที่สำคัญไปกว่านั้นแม่จ๋าโครงการนี้นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งทางผู้ผลิตและทางพี่ๆที่อยากเป็นแม่ค้าออนไลน์แต่ไม่รู้จะทำยังไงพี่เจี๊ยบหนูไม่มีเงินซื้อของจริงๆหนูไม่มีทุนจริงๆถ้าอยู่ในกลุ่มปันกันขายของน้องเจี๊ยบแล้วนะคะเจี๊ยบจะไม่ใช่แค่หาสินค้าราคาดีราคาถูกมาให้แต่เจี๊ยบจะนะคะช่วยสอนพี่ๆด้วยแบบจับมือทำแบบพากันไปรวยจะบอกทุกคนเสมอนะการขายของออนไลน์ไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไปพี่น้องแต่มันเป็นทางรอดแม่รอดสุขูสุคนเพราะฉะนั้นเจี๊ยบอยากแบ่งปันสิ่งดีๆค่ะตอบแทนพี่ๆทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนเจี๊ยบในทุกๆช่องทางนะคะโดยการทำโปรเจกต์ปันกันขายนี้ใครที่สนใจนะคะสามารถที่จะเข้ากลุ่มได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายรวมถึงในกลุ่มนั้นเจี๊ยบก็สอนฟรีด้วยยังคงสอนในช่อง YouTube และตามไปสอนต่อให้กับพี่ๆทุกคนนะคะคือโอกาสที่เจี๊ยบได้มาเนี่ยมันมากเกินที่เราจะแบกรับไว้คนเดียวและโอกาสที่ได้มานั้นมาจากช่อง YouTube ช่องนี้แล้วก็เรื่องสุดท้ายเอาจริงๆพี่ๆอยากจะบอกจากใจจริงว่าเจี๊ยบอะกับทีมงานนะน้องต้องน้องดานะทีมงานช่อง YouTube ของเราเนี่ยนะเรารักช่องนี้มากเลยถึงแม้เราจะห่างหายไป6เดือนจากสภาวะของโควิดเนาะเราก็มาเจอกันไม่ได้ถ่ายกันไม่ได้เราก็พยายามยังคุยกันอยู่ยังติดต่อกันอยู่ในช่วงที่เจี๊ยบหายไปนะคะเจี๊ยบจะบอกว่าเจี๊ยบเรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นเยอะมากในวงการขายของออนไลน์มันไปอีกไกลมากแม่จ๋ามันไปมากกว่าที่เราคิดพี่จ๋าน้องๆจ๋ามันไปกว่าที่เราคิดเยอะมากมันให้อะไรมากกว่าที่คิดเยอะมากจากเจี๊ยบที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ตอนนี้เราเจี๊ยบพัฒนาเจี๊ยบได้รับโอกาสให้ไปเป็นคน develop ระบบนะคะระบบดูดระบบ CF นะคะเจี๊ยบพัฒนาไปสู่การที่แบบได้เข้าถึงผู้ผลิตต่างๆเจี๊ยบไปสู่การที่เป็นคนสอนเป็นคนแบ่งปันเป็นคนให้ความรู้เจี๊ยบได้มีโอกาสคุยกับหลายคนว่าเอ๊ะพี่ๆทำไมถึงแบบติดตามมาดูหรือลูกค้าที่เขาเข้ามาอยากให้รีวิวสินค้าเงี้ยเขาชอบเจี๊ยบเพราะอะไรหรือพี่ๆที่ตามไปในช่องเพราะเรียนรู้จึงแบ่งปันอะชอบเจี๊ยบเพราะอะไรทุกคนพูดคำเดียวเลยว่าพี่เจี๊ยบจริงใจบอกหมดทุกอย่างจริงๆคือเราดีใจมากแม่และเราก็แบบได้ไปอ่านคอมเมนต์ที่ทุกคนคอมเมนต์ในช่อง YouTube นี้รู้สึกดีมากมันเป็นอะไรที่ดีมากพี่ๆแล้วเราก็มีกำลังใจมากๆรวมน้องรวมถึงทีมงานที่ดูช่องเราด้วยนะทุกคน happy ทุกคนมีความสุขมาก เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาแม่จ๋าเราจะบอกทุกคนอย่างใจจริงว่ามีสปอนเซอร์แม่มีสปอนเซอร์เข้ามาสนับสนุนการทำคลิปของหนูแล้วนะคะมีที่จะแบบว่ามีรายได้ที่จะมาสร้างคลิปทำ YouTube ต่อนะคะคือสิ่งที่เจี๊ยบจะรับรีวิวหรือนะคะรับสปอนเซอร์เนี่ยเจี๊ยบจะโฟกัสที่สิ่งที่เป็นประโยชน์กับพี่ๆในห้องเพราะเรียนรู้จึงแบ่งปันหรือคนที่ดูช่องเจี๊ยบเท่านั้นเช่นมันจะต้องเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการขายของออนไลน์นะคะมันจะต้องเป็นประโยชน์กับพี่ๆในช่องของหนูที่หนูรับนะคะเพราะเขาจะเอาระบบมาให้เราใช้ฟรีถ้ามาจากช่องวริสราพาดีพี่จะได้ใช้ฟรี14วันพี่จะได้ใช้ฟรี1เดือนสิ่งที่เจี๊ยบทำไม่ได้เป็นความต้องการทางด้านธุรกิจเลยคือเจี๊ยบหาเงินโดยการไลฟ์สดได้จะพูดจากใจเลยนะพี่ๆเลือกที่จะพูดแบบนี้ตรงๆกับทุกคนเลยคือเจี๊ยบทำมาหากินโดยการไลฟ์สดค่ะ การที่จะรับสปอนเซอร์มารีวิวสินค้าพวกนี้ผลประโยชน์อย่างเดียวที่ได้คือเจี๊ยบอยากให้พี่ๆที่มาดูช่องเจี๊ยบอะได้โอกาสในการทดลองใช้ฟรีในทุกระบบที่น้องเจี๊ยบช่วยรีวิวแต่น้องเจี๊ยบคัดสรรแล้วนะว่าเขาโอเคถึงได้เอามานะคะก็จะบอกกับพี่ๆอย่างจริงใจว่าขอขอบพระคุณเหลือเกินพี่ๆขอบพระคุณที่สนับสนุนน้องจนทำให้น้องมีวันนี้นะคะและได้กลับมาทำ YouTube ต่อนะคะและ EP ต่อๆไปยังคงให้ความรู้เหมือนเดิมเจี๊ยบจะไม่มีการมาขายของในช่องเด็ดขาดนะคะพี่ๆจ๋าสินค้าใดที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนหรือการเป็นประโยชน์กับการขายของออนไลน์เจี๊ยบจะไม่รับเลยนะคะขอสัญญากับพี่ๆตรงนี้ว่าช่องของเราเน้นในเรื่องของการแบ่งปันความรู้แบ่งปันประสบการณ์ในการขายของออนไลน์จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เข้ามาต้องเป็นประโยชน์กับพี่ๆเท่านั้นเจี๊ยบถึงจะรับเนาะหนูลองผิดมาแล้วพี่ลองถูกอย่างเดียวนะคะยังไงอย่าลืมนะคะพี่จ๋าฝากน้องไว้ในน้อมอกอ้อมอกอ้อมใจนะคะเพจแฟชั่นอินเทรนด์ by วริศยังคงไลฟ์สดทุกวันค่ะวริสราพาดีเราจะทำอย่างต่อเนื่องค่ะกลุ่มเพราะเรียนรู้จึงแบ่งปันเข้าได้ฟรีนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้กลุ่มนะคะปันกันขายเป็นปากต่อปากนะคะรักน้องช่วยบอกต่อกันไปเผื่อปันกันขายจะไปเป็นนะคะแสงสุดท้ายจะไปเป็นความหวังสุดท้ายอาจจะไปต่อลมหายใจให้อีกหลายๆคนนะคะที่ลำบากอยู่ตกงานอยู่ต้องการหาเงินและคนที่แชร์ไปพี่ๆเองนะคะน้องๆเองแม่ๆจ๋าทุกคนจะได้เป็นสะพานบุญเรามาช่วยกันเป็นสะพานบุญคำนี้ดีจังเลยเป็นสะพานบุญเนาะคุณแม่ไปให้ทุกๆคนได้เข้ามาในโครงการปันกันขายของเราไม่มีค่าใช้จ่ายกราบขอบพระคุณสวัสดีค่ะพ้อกัน EP หน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย